ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ เพราะว่าเป็นการแบบทำงานกับ บริษัทต่างชาติ อืม
ยาก
แต่ว่าบวงสรวงแบบไทยสุด
งงไหม
ๆ เขางงเขาถามเราตลอดเวลาว่า อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ อันนี้ทำอะไรอยู่คะอย่างนี้
การทำงานยากไหมพี่กาว
เรื่องนี้ก็คิดว่าทำงานยาก แต่ว่าต้องแบบจัดสรรดีๆ แล้วก็manage ดีๆอ่ะมากๆอย่างเช่นในกองถ้ามีคนจีนต้องมีล่ามด้วยประมาณ2คนอะไรเงี้ยเพื่อแบบสื่อสารกัน เนาะแล้วก็ จริงๆ เรื่องนี้มันเป็นความยากมันอยู่ที่ว่าเรา จะเอานักแสดงไปถ่ายที่จีน ด้วย เพราะว่าจะมี พลังภายในวิทยายุทธ
เฮ้ยบอกเลยเหรอ
บอกเลย
หน้างุหน้าแบบเอ้า
มันเป็นกิมมิคอยู่ละ
นึกว่าแบบค่อยนึกว่าแบบจะให้ทุกคนแบบติดตามดูอะไรอย่างนี้
ต้องบอกแล้ว
อ้าวงั้นไม่บอกดีกว่า
ไม่ทันแล้ว
โอเค
ไม่ทันแล้วครับ
บอกกิมมิกนิดหน่อย
กิมมิคนิดหน่อย แล้วก็ มีความใส่จริง ๆ บทอะค่ะ มัน มาจากนิยายจีน แล้วก็เขาเอาไปทำเป็นละครวิทยุจีน แล้วเขาก็เลยเอาอันเนี้ยมาทำเป็นนิยายอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นน่ะบทก็มาจากจีนเลย แล้วเราก็ให้ทีมบทเราแปล อีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องปรับวัฒนธรรมต่างๆ ให้เข้ากับไทย ด้วย แต่ก็ จะต้องมีพวกกำลังภายในที่แบบแต่งตัวเป็นจีน แล้วก็ไปถ่ายที่เมืองจีนที่เป็นแหล่งถ่ายวิทยายุทธเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องปรึกษากับฝั่งนู้นดีๆ ความยากน่าจะประมาณนี้
แสดงว่าเราทุ่มเงินก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะว่าดูจาก part การร่วมมือกับ
ใช่ จริงๆ โปรเจกต์นี้แบบเตรียมตัวกันมาแบบ 3-4 เดือนแล้ว แล้วก็แบบเงียบเลย แต่ว่ามัน
เงียบกริบ
เงียบเกิน เงียบเกินแก
กลัวทุกคนรู้ก่อนแล้วเราก็แบบ แอบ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 มันอย่างยาวนานย่องย่องอยู่
แล้วเราแอบได้ไหม
ก็แอบได้อยู่นะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ต่อครับต่อ
แล้วอย่างนี้ความพิเศษจะยังไงบ้าง
ความพิเศษก็คือเอาจริงๆ ตอนนี้เรามี3คู่เนาะแต่ละคู่อะแทบจะแตกต่างกันเลย โดยสิ้นเชิง สิ้นเชิงไหม สิ้นค่ะ สิ้นเชิง เนาะ ก็น่ารักดีอย่างคู่ ฝั่งนี้ มันเล่าได้แค่ไหนก็ไม่รู้คุณแม่
นิดนึงนิดนึง
ละกัน
จิมจี๊บจิ๊บจี๊บเนาะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็นนักเขียนนิยาย
อ่า
ทั้งหมดเป็นกลุ่มนักเขียนนิยาย แต่ละคนก็จะเป็นเทพงานเขียนนิยายแบบคนละ part กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบของคุณติวเตอร์เนี่ยเขาจะเป็นแบบคือถ้าในจีนเขาจะเรียกว่านี่เทพเนี่ยเป็นเทพเป็นเทพในแต่ละสายการเขียนนิยาย ส่วนติวเตอร์ชื่อชาญ จะเป็นมหาเทพ ที่เขียนได้ทุกแบบทุก part อย่างเงี้ยก็จะเป็นมหาเทพ
มหาเทพสื่อเอยเย่
บอกเขาไปเลย
บอกไปเลย
บอกเลยไม่คือทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะมีอยู่ในนิยาย
ทุกคนรู้จริงไหม
จริง
อ๋อโอเค
ทำไมมันถึงเป็นที่มาของเกมรักใต้บรรทัดใช่ไหม
ก็คือ ชื่อมันคือรักใต้บรรทัดแต่จริงๆในจีนอ่ะจะชื่อประมาณว่าสงคราม นักเขียนอะไรแบบเนี้ยพอมาในไทยอ่ะเราก็รู้สึกว่าอยากให้มันละมุนละม่อมลงอะไรเงี้ยก็คุยกับทุกคนว่าโอเคนั้นตอนแรกมาอันแรกก่อนคนงงละสรุปชื่ออะไรเพราะว่าชื่อแรกมันคือเกมรักใต้บรรทัด พอมาจริงๆคือรักใต้บรรทัดเอาเกมออกเดี๋ยวมันสนุกเกินเข้าใจไหม ก็คือโอเครักใต้บรรทัดจะได้ดูอบอุ่นอย่างนี้
แล้วกับทำงานน้องๆทั้งสามคู่อะค่ะแล้วก็คุณอุ่นด้วยเป็นยังไงบ้างการยากง่ายยังไงบ้างในแต่ละ part
ยากง่ายยังไง
อะ part
ก็ไม่ยากนะคะถ้าน้องก็ไม่ดื้อ จริงๆ
ฮะ
ไม่ดื้อจริงๆนะ
จริงๆแต่ก็เห็นหน้าค่าตามมาแล้วก็ได้ร่วมงานกันแล้วอย่างติวเตอร์ยิมกับมาร์คเจมอย่างเงี้ยก็ได้ร่วมงานแล้วก็มีน้องคนอื่นๆที่แบบได้ร่วมงานเพิ่มเข้ามาแล้วก็ ก้าวว่ายากสุดก็คือน่าจะเป็นการทำงานร่วมกับนักแสดงจีน แหละเพราะว่าเขาจะต้องพูดไทย ก็จะสำเนียงเขาก็จะน่ารัก
น่ารัก
ในเรื่องต้องพูดไทยด้วยเขาก็จะต้องมานั่งคิดว่าสิ่งที่ นักแสดงไทยพูดไปแปลว่าอะไรอะไรเงี้ย ลองสัมภาษณ์เขาไหมคะ อ่ะลองดู
ให้ทักทายเป็นภาษาไทยทักทายกันก่อน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเซลครับ
อีกคนอยู่ฝั่งนู้นค่ะ อีก
อ่า
แปลให้หน่อยแปลให้หน่อยเพื่อน
Yeah. What's your name?
ชื่อโคนัน น่ารักไหมล่ะก็คือจริงๆเขาไม่ได้ชื่อนี้หรอกแต่พอมาชื่อไทยเราเพื่อการเรียกง่ายของดิฉันเขาก็เลยชื่อเซลกับโคนัน
อยากให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวเองนิดนึงแล้วกันค่ะว่าเล่นเป็นอะไรบ้าง
อ่ะมาแม่ เอาใครก่อนอ่ะน้องยิม
ครับ
เขารู้จักเราน้อยสุดป่ะ
โอเค
ใช่เราเป็นใคร
ครับ สวัสดีครับ ผมยิมปริญญากรนะครับ รับบทเป็นอบอุ่นนะครับในเรื่องครับ ในเรื่องเนี่ยผมก็จะเป็นโหความจริงเรียกว่าเป็น ผ่านศึกหนักมาเหมือนกันในเรื่อง จนได้แบบมาอยู่ ในแก๊งนี้ที่แบบเป็นนักเขียน
อืม
แต่อยากให้รอติดตามดูมากกว่า เพราะว่ามัน มีหลายซีนหลายฉากเยอะแยะมากทำให้แบบผมเนี่ยตกอัพ แล้วก็ผมเนี่ยค่อยๆเติบโตอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมติวเตอร์กรพันธ์นะครับ ก็รับบทเป็นชาญนะครับ ก็ชาญก็เป็นเหมือนนักเขียนนิยายอันดับหนึ่งของเว็บไซต์ YS ครับผมซึ่งแล้วก็นามปากกาของชาญก็คือสื่อเอเย่ครับ ซึ่งเป็นแบบเป็นนักเขียนนิยายที่แบบค่อนข้างแบบเก่งมากๆเพราะว่าเขียนนิยายได้แบบทุกแนวเลยครับผมแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความสามารถด้วยแบบด้านทางการทำธุรกิจอะไรแบบนี้ก็คือเก่งทุกด้านเลยครับผม
แกเขาก็ชมตัวเองเกิน
ไม่ชมชาญ
อ๋อชมชาญโอเคอ่ะพี่มาร์คก่อนมา
ครับผมชื่อมาร์คนะครับผมในเรื่องรับบทเป็นพี่พายครับพี่พายในเรื่องจะเป็นหัวหน้าบรรณาธิการครับ character ของพี่พายก็จะอ่ะดุแล้วก็ดุเลย ซึ่งต่างจาก character ตัวจริงมากครับ
ยังไง
ไม่รู้ไปดูในเรื่องเอานะครับผมก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็จะมีความดุนิดนึง ซึ่งต้องไปดูว่ามันดุขั้นไหนพี่มาร์คก็นึกภาพจินตนาการความดุไม่ออกเหมือนกันครับผมต้องรอดูนะครับ
ไม่น่านิด
ฮะ
อย่า
ไม่น่านิด
อ๋อครับผมงั้นผมครับ สวัสดีครับผมเจมส์ครับ ก็รับบทเป็นโอโซนครับ ก็เป็นนักเขียนแบบว่านักเขียนหน้าใหม่ไฟแรงครับก็เป็นหนึ่งในมหาเทพของ YS เหมือนกันครับ
แต่เขาเริ่มเก็บข้อมูลละ มีเขา YS ออกมา มีคำว่า
สัมภาษณ์ทุกคน
ไปเลยอ่ะมาคู่นี้
สวัสดีครับชื่อโฟกัสปุญญวีครับรับบทเป็นจริงจังก็ตามชื่อตัวละครเลยครับก็เป็นแบบว่าคนจริงจังแล้วก็บอกว่าพวกเราจะพิเศษกว่าผู้อื่นที่แบบว่าที่ setting ก็เจอกันได้ที่ไหน
อืม
ครับรอดูเอา
รอดูเอา
รอดูเอา
ก็ผมนะครับ
เสียงดังขึ้นหน่อยครับ
ครับผมผมวิลลี่อานาวิลเทวัฒน์นะครับ ก็รับบทเป็นซินครับ มาจากชื่อจีนว่าซินเย่ครับ ก็เป็นหนึ่งในเทพ จริงแล้วเทพเนี่ยจะมีไม่บอกจำนวนดีกว่าว่าเทพมีกี่คนให้ไปรอติดตาม แต่ว่าผมเป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ในเรื่องจะมีนามปากกาว่าจิ้งจอกขี้เซาครับ ก็จะคู่กับโฟกัสนะครับในเรื่องก็จะชื่อจริงจังครับก็จะไปเจอกันสถานที่ที่หนึ่งที่เรายังบอกไม่ได้ว่าเป็นที่ไหนให้ไปติดตามในซีรีส์นะ
ผู้กำกับคอยฟัง
สวัสดี ค่ะโฟงนะคะสุจิมาก่อนเกียรติวันนี้ค่ะ ในเรื่องก็รับบทเป็นน้ำเย็นค่ะ เป็นบรรณาธิการของเขาค่ะ
ของผม spoil แค่นี้เลยครับเป็นบอสใหญ่
สวัสดีครับ ชื่อมินนะครับเล่นเป็นมินเหมือนกันนะเป็นเพื่อนของน้องเจมส์ครับ
ชื่อมีนเป็นเพื่อนของโอโซน ถ้ามีนมินน่ะเป็นเพื่อนของเจม แล้วมินก็เป็นเพื่อนของโอโซนด้วยค่ะเนาะ
สวัสดีครับชื่อวินนี่นะครับ รับบทในเรื่องเป็นวิน เป็นเลขาธิการของคุณชาญครับ
哦， <coughs> สวัสดีครับ我在剧里面饰演阿 King，然后
อันนี้ก็คือชื่อในบทในเรื่องชื่ออาคินนะคะ
然后我在剧里面可能是tutor ชาน的合作伙伴，好伙伴，然后发现他跟阿布中间有一些火花，我然后找机会推进催化
เป็นเพื่อนกับของชาญนะคะแล้วก็เห็นว่าชาญกับก็คือเป็นซีพีกันเขาก็จะเป็นเพื่อนคนที่คอยผลักดัน
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วนี่กำลังจะพูดเลยว่าเดี๋ยว
เป็นภาษาจีนก็ยัง spoil ได้เลิศสุด
เรียกว่าเขาเป็นเพื่อนของอาคินเพื่อนสนิท
ไม่เพื่อนของชาญ
ใช่ใช่ใช่เขาชื่ออาคินเป็นเพื่อนของชาญ
ครับเพื่อนสนิทกันครับผม
เปิด
สวัสดีครับผมเปอร์นะครับชัยอนันต์ครับผมก็รับบทเป็นอินทัศก็คือตัวร้ายนี่แหละ ยังไม่บอกว่าจะเป็นยังไงรอดูกันนะครับ
แกเปิดตัวแบบแรงเลยอะแกเป็นตัวร้าย
ตัวร้ายที่รักเธอหรือเปล่า
อะไรเอ่ย
โอเค
อันนี้แหละเอาจริงๆมีหมดยังเพื่อนโคนัน
大家好，我在剧里面呢饰演的是，然后呢，他是一个比较成熟稳重老干部的一个形象。我的剧里面的台词不算很多，但每一句话都很精准的这么一个人物形象。希望大家可以期待一下我的表演，谢谢。
ก็คือเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะมีวุฒิภาวะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมั่นคง ถึงบทพูดจะไม่ค่อยเยอะแต่ว่าคำพูดออกไปจะมีความชัดเจนนะครับ แล้วก็แน่น
สุดท้ายแล้วค่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าทำไมแบบคุณผู้ชมไม่ควรพลาด อ่ะเชิญสงกรานต์แล้วเริ่มเลย
ครับ จากที่ผมได้อ่านบทมาค่อนข้างเห็นเหตุการณ์แล้วก็เห็นไทม์ไลน์ทุกอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่า ซึ่งค่อนข้างทำงานกันหมายถึงว่าฝั่งเราค่อนข้างทำงานกันหนักมากจริงๆเพราะว่ามันมีหลายหลาย part มากๆในซีรีส์เรื่องนี้ แต่ว่าก็ตั้งใจทำมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดคนดูได้ดูไปมันจะมีหลายภาพมากๆ แล้วก็ทุกคนก็จะสนุกตามเรื่องราวในซีรีส์ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็มีเรื่องราวหลายหลายเรื่องมากที่ทำให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ได้รับชมแล้วก็สนุกกับมันครับเพราะว่ามีหลายฉากมากๆจริง อีกอย่างหนึ่งนะครับ มี ที่ไปถ่ายที่จีนอยากให้รอติดตามดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นครั้งแรกของเราที่ได้ไปถ่ายแบบที่เมืองจีนแบบเป็นสถานที่แบบยิ่งใหญ่เหมือนกันครับ แล้วก็เราอาจจะต้องแบบหลายฉากมากจริงๆครับ ผมนี่สนุกเลยฮะ
ครับ
อยากพูดฮะแต่ผมอยากพูดแต่ มันสนุกมากๆครับ ผมมีฉากดึงดาบอะครับ ใช่
ยังไงนะ
มีดึงกับติวเตอร์ครับมีดึงกับชาญ
ฮะ จริงหรือเปล่า ผมมีเหาะครับผม
ใช่
ผมบินได้
แกก็อย่าพูดเดี๋ยวมัน
ใช่เราก็อยาก
ถ้ามันไม่มีนะ
ฉันรู้สึกแบบให้ดึงดาบเฉยๆแล้วนะรู้สึกแค่ดึงดาบฮะดึงดาบเป็นแบบฉากจีนที่เราต้องดึงดาบ
อ่าครับ
แค่นี้เลยครับ
ขอบคุณครับ
หาอะไรนะคะ อะไรนะคะ ขั้นตอนเหรอคะตอนนี้ถึงขั้นที่จะน่าจะไม่ได้น่าจะค่ะเปิดกองพรุ่งนี้
ใช่
เปิดกองพรุ่งนี้ก็มีการเตรียมตัวแต่ว่า พรุ่งนี้เป็นการเปิดกองคิวแรก
ใช่ แล้วก็รอฝากตามแฮชแท็กในพรุ่งนี้ได้เลยนะครับคิว1ครับกับรักใต้บรรทัดนะครับ
โอเค